แรงเกิน <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวลองมาสอนน้องกันครับ รถดีๆมีรถดีๆก็ไม่มีให้ขับซะด้วย <laughs> มาขับอาร์มยืดด้วย เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดไหมครับสำหรับคลัตช์มือ โอเคอยู่ปออะไรนะ
ปสาม
ปสามปสามจะขับคลัตช์มือแล้วนะครับ มามันสตาร์ทไม่ไหวหรอกเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ ก็หลักๆผมก็สอนไปแล้วแหละเมื่อกี้นะครับ ก็ลองขี่ให้ดูไปแล้ว ก็เริ่มพอมีทักษะบ้างครับ เดี๋ยวมา ดูหน่อย ค่อยๆปล่อยคลัตช์อย่าลืมเร่งเครื่องด้วย <laughs> ปล่อยคลัตช์เร็วไปนิดนึง ยังยังไม่ได้ ถอนเกียร์ให้พี่หน่อย เอออย่างนี้ เวลาปล่อยคลัตช์ก็เร่งนิดนึง เอาใหม่ครับ เออได้แล้ว โอเคได้แล้ว กำคลัตช์หยุด โอเคได้แล้วได้แล้วอย่างนั้นแหละ <laughs> ลืมลืม ลืมลืมลืมบีบคลัตช์ ถอนเกียร์ขึ้น เออ ใจเย็นๆค่อยๆปล่อยคลัตช์ ถอนเกียร์ให้พี่หน่อย ถอน
โอ๊ย
อืม มา
หมดแล้ว
ต้องเร่งค่อยๆค่อยๆ มืออะมือ มืออะปล่อยคลัตช์เร็วตลอด ถอนคลัตช์ เดินหน้าหน่อย ถอน อ่า ค่อยๆปล่อยช้าๆมือพยายามจำไว้ ปล่อยเร็วอย่างเงี้ย เออช้าๆอย่างนั้นเลย เฮ้ยแรงเกิน <laughs> โอเคได้อยู่นะครับ เมื่อกี้นี่ถือก็เหวอแล้ว <laughs> ออกตัวช้าออกไม่ได้ออกตัวแรงแม่งเลย <laughs> โอเคน้องมันยังเลี้ยวไม่ไม่เข้านะครับที่มันแคบไปหน่อย ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงได้แล้วแหละ อ่าเดี๋ยวลองใหม่รอบสุดท้ายครับเดี๋ยวจะให้น้องขี่ไปแล้วก็ลองขี่วนกลับดูลองตีโค้งดู <laughs> รถธรรมดามีไม่ขับ เออได้อยู่ได้อยู่ อ้าว กิ่งน่าจะเบรกเข้า ถอยไม่ต่างไม่อีก เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เธอต้องแบบบิดคันเร่งนึงไม่ต้องไปเบิ้ลขนาดนั้นหรอกบิดบิดนิดนึงนิดเดียวให้เรื่องมันอืมแล้วก็ปล่อยคลัตช์ อ่าลองเลี้ยวดู <laughs> ได้ไหม เออได้แล้ว นี่ ตรงนี้มันเลี้ยวแคบไปหน่อย น้องมันบิด บิดคันเร่งเยอะครับอากาศมันจะวอดนิดนึง ขออีกรอบนึงเมื่อกี้เจ๋งแล้ว เยี่ยม เหมือนเดิมค่อยๆคอคันเร่ง โอเคได้อยู่ ได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอเคประมาณนี้แหละรถมีคลัตช์ เป็นไงโอเค ขับยากไหม <laughs> อ่ะ ไงพี่บอกแล้วมันขับยาก <laughs> โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกัน โอเคเป็นไงบ้างมันไหม <laughs> ก็
มันครึ่งหนึ่งเจ็บครึ่ง
<laughs> มันครึ่งหนึ่งเจ็บครึ่งหนึ่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำอะไรก็ขอติดตามชมกันครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ